เดือดร้อนมากมายเลยค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่น้ำบ้านเราบ่มีที่สิกินแล้วก็ขาดเขินในช่วงหน้าแล้งนี่ช่วง อ่าเดือนเมษานี่ยังสิอดอยากค่ะน้ำน่ะค่ะขาดแคลนคักเลยค่ะ
ก็เดือดร้อนหลายอยู่ล่ะหัวหน้า เพราะว่าแต่กี้แต่ก่อนเราก็กินแต่น้ำที่รองจากฝนตก ถ้าเราเก็บไว้เพียงพอก็ดีไป ถ้าบ่เพียงพอก็ทรมานอยู่ แต่ว่าน้ำใช้แต่กี้ก็ใช้น้ำเลิง น้ำเลิงบัดทีนี้น้ำเลิงบางทีก็เทิงขุ่น เทิงบ่สะดวก บัดนี้ว่ามันสิสะดวกแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ดีใจหลายแล้ว
บ่ต้องได้ซื้อน้ำสองบ่ต้องได้รอว่าเดือนนี้เราสิขาดน้ำใช้น้ำกินบ่แล้วลูกหลานเรามากรุงเทพสิมีใช้มีกินบ่นะคะเพราะว่าการเดือดร้อนน้ำน้ำใช้นี่น้ำใช้นี่เดือดร้อนคักกว่าน้ำกินค่ะเพราะว่าน้ำใช้นี่เราต้องบริโภคอุปโภคอยู่ซุมื้อน้ำกินนี่เราหาซื้อไสได้ถ้าเรามีเงินเนาะค่ะเพราะเราสิหาซื้อได้อยู่แต่ว่าน้ำใช้นี่เราหาซื้อยากค่ะเพราะว่ามันบ่มีเลยขาดแคลนมากๆเลยสามสี่ปีคืนหลังค่ะ ถ้ามีในถ้ามีน้ำดื่มตรงนี้ก็ดีสะดวกมากเลยค่ะหนึ่งเราได้กินน้ำสะอาดสองกะน้ำที่เราที่ได้รับจากไอ้โครงการตัวนี้มานี่คือ เราสามารถไปเว้าได้ว่ามันสะอาดปลอดภัย กินน้ำเกลือแร่ที่เราได้จากธรรมชาติในพื้นที่ของเราค่ะ
เดือนหนึ่งถ้าครอบครัวน้อยก็ประมาณสิอยู่บ่อยู่วังเป็นร้อยพู้นเด้อครอบครัวน้อย ถ้าถังหนึ่งมันก็ห้าบาทสิบบาทจั่งซี้นะ ก็เป็นร้อยสองร้อยพู้นล่ะเดี๋ยวนี้ก็ถือว่ากินดีแล้วล่ะ บางผู้ใดขี้คร้านก็ได้ซื้อกินผู้ใดหมั่นก็ได้กินของฟรี <laughs>
ดีหนึ่ง น้ำเราได้ใช้แบบสะดวก แล้วก็สะอาด แล้วก็เป็นน้ำแร่ที่เราได้ไปกดมากิน อยู่อยู่มาก็ว่าเป็นเป็นโครงการของพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่น เป็นบุญ ที่มาให้ราษฎรเราได้ ได้กินน้ำสะอาดได้ใช้น้ำประหยัด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ